มาดามรถถัง แบบอย่างแห่งความแกร่งและความเสียสละเพื่อชาติไทย เมื่อสตรีเหล็กกำหนดอนาคตของชาติ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน หากพูดถึงอุตสาหกรรมหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการทหาร ภาพแรกที่หลายคนนึกถึง คงเป็นเรื่องราวของผู้ชายและความแข็งแกร่ง แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าในประเทศไทยของเรา มีสตรีเหล็กผู้หนึ่งที่ได้พลิกโฉมวงการนี้ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ และกลายเป็นที่รู้จักในฐานะ มาดามรถถัง เธอคือ คุณนพรัตน์ กุลหิรัญ ผู้หญิงแกร่งที่ไม่ได้เป็นเพียงนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จในระดับโลก แต่ยังเป็นแบบอย่างที่ชัดเจนของความมุ่งมั่น ความเสียสละ และหัวใจที่เปี่ยมด้วยรักชาติ แล้วอะไรคือเส้นทางของเธอ และเหตุใดเธอจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งชาติ วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบนี้พร้อมกันครับ จากเส้นทางที่ไม่คาดฝัน สู่ผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ คุณนพรัตน์ กุลหิรัญ หรือที่รู้จักกันดีในนามมาดามรถถัง ไม่ได้เริ่มต้นเส้นทางในโลกของยุทโธปกรณ์อย่างที่เราคิด เธอเคยเป็นครูมาก่อน แต่ด้วยวิสัยทัศน์และความกล้าหาญ เธอได้ก้าวเข้าสู่ธุรกิจที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกมองว่าเป็นของผู้ชายอย่างเต็มตัว เธอคือผู้ก่อตั้งบริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการผลิตชิ้นส่วน และรถหุ้มเกราะให้กับกองทัพ เส้นทางของชัยเสรีไม่ใช่เรื่องง่าย การผลิตยุทโธปกรณ์ที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีชั้นสูงและความแม่นยำนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ทำได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นของคุณนพรัตน์ที่ไม่เพียงแต่ต้องการสร้างธุรกิจ แต่ยังต้องการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ เธอจึงผลักดันให้บริษัทวิจัย พัฒนา และผลิตชิ้นส่วนไปจนถึงยานยนต์หุ้มเกราะได้เอง คุณนพรัตน์ยังส่งบุตรชายเข้ารับการฝึกฝน และศึกษาเทคโนโลยีการผลิตอย่างจริงจัง เพื่อให้องค์ความรู้และนวัตกรรมยังคงอยู่ในประเทศไทย ความทุ่มเทนี้ส่งผลให้วันนี้ ผลิตภัณฑ์ของชัยเสรีถูกส่งออกไปใช้งานในกองทัพกว่า 46 ประเทศทั่วโลก รวมถึงองค์การสหประชาชาติ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ไม่ใช่แค่ของบริษัท แต่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติครับ
สิ่งที่ทำให้คุณนพรัตน์เป็นมากกว่านักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จ คือ จิตวิญญาณแห่งความเสียสละเพื่อชาติ ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดน เธอได้แสดงออกถึงความรักชาติอย่างแท้จริง ด้วยการนำยานเกราะกันกระสุน กันระเบิด พร้อมกับทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญและช่างซ่อมบำรุงของบริษัท ไปประจำการและสนับสนุนการปฏิบัติงานของกองทัพในพื้นที่ชายแดน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นี่ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือ แต่คือการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องอธิปไตยของชาติ เคียงข้างกับทหารผู้กล้าของเรา นอกจากนี้ คุณนพรัตน์ยังได้ริเริ่มโครงการที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นั่นคือ การรวบรวมกลุ่มจิตอาสา เพื่อร่วมกันคิดค้นและพัฒนาโดรน ที่จะนำไปใช้สนับสนุนภารกิจตามแนวชายแดน โครงการนี้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ไม่หยุดนิ่ง และความต้องการที่จะนำความรู้ความสามารถ และทรัพยากรที่มีอยู่ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดก็ตาม
บทสรุปแรงบันดาลใจจากมาดามรถถังสู่หัวใจคนไทย เรื่องราวของคุณนพรัตน์กุลหิรัญ หรือมาดามรถถัง จึงเป็นมากกว่าแค่เรื่องราวความสำเร็จทางธุรกิจ แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่า และเป็นแบบอย่างให้กับคนไทยทั้งชาติในหลายมิติ ความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อ เธอแสดงให้เห็นว่า อุปสรรคใด ๆ ก็ตาม ไม่สามารถหยุดยั้งความสำเร็จได้ หากเรามีความมุ่งมั่น และกล้าที่จะบุกเบิกในสิ่งที่ยังไม่มีใครทำ การสร้างชาติด้วยนวัตกรรม เธอคือผู้ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า คนไทยมีความสามารถในการสร้างสรรค์ และผลิตเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศ และส่งออกไปสู่ตลาดโลก จิตวิญญาณแห่งความเสียสละ และรักชาติ การอุทิศตนช่วยเหลือประเทศชาติในยามวิกฤต โดยไม่หวังผลตอบแทน คือสิ่งที่สะท้อนถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริง การรวมพลังของคนไทย การที่เธอดึงดูดจิตอาสามาร่วมกันพัฒนาโดรน แสดงให้เห็นถึงพลังของการรวมตัวกัน เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าประโยชน์ส่วนตน มาดามรถถังไม่ใช่แค่ฉายาที่น่าเกรงขาม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแกร่ง ความฉลาด และหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของผู้หญิงไทยคนหนึ่ง ที่ได้สร้างคุณูปการอันใหญ่หลวงให้กับประเทศชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยทุกคน เชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง และพร้อมที่จะยืนหยัดเพื่อประเทศชาติของเราครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ